สวัสดีครับรอบ ตอนที่สองนะครับ เอ่อเลือกเกษตรอินทรีย์พามาชมรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ดี ซี หกสิบนะครับ เอ่อ มาชมมันเป็นแปลงเลย มาคนเดียวนะครับเนี่ย ขับคนเดียวทำเองคนเดียว ใช้คูโบต้านะครับ ดี ซี หกสิบ ตัวเล็กเข้าสวนยางสบายสบาย ถ้าตัวใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะไอระหว่างต้นมัน สามเมตร เกินสองเมตรกว่านี่เข้าไม่ได้นะครับ ซื้อมือสองมานะครับ แสนกว่าบาท บ้านเราก็ต้องทำข้าวไร่นะครับไม่เหมือนภาคกลางภาคเหนือ ทำข้าวนา อันนี้มันที่สวนมันเยอะ ฝนตกนะครับฝนตกทุกวันเลยพายุเข้า มีปัญหาเรื่องการเก็บเกี่ยวข้าวหน่อย เลิกเกษตรอินทรีย์นะครับพามาชมการเกี่ยวข้าวนะครับข้าวไร่ ครับ เอประมาณโอ้หลายสิบไร่ครับ อยู่ในกลางสวนยาง เป็นข้าวหวานนะครับข้าวหวาน ข้าวหอมดอกพยอมเหมือนกันนะครับ โอ้ยรวงสวยมากงามมากนะครับ นี่แดดดีหน่อย นี่ฝนตกน้ำยังซึมเต็มอยู่เลยครับ ในร่องสวนยาง มาคนเดียวเกี่ยวคนเดียวทำคนเดียวนะครับเนี่ย สุดยอดสุดยอด ซื้อมาจากเกษตรรุ่งเรืองนะครับแทรกเตอร์ คูโบต้า DC หกสิบนะครับ ขนาดเล็ก โอ้ย ผมอายเลยนะน้องก็ตำข้าวเนี่ยโอ้ยเป็นสิบสิบได้เป็นสี่ห้าสิบไร่ ปีที่แล้วรายหลายแสนของเขา เดือนเดียวขายหมดนะครับข้าวไร่ ขายดีมาก โอ้ยไกลเหมือนกันนะครับเดิน ยาว โน่นรถอยู่โน่น เป็นข้าว หวานนะครับใช้เครื่องพ่น ก็รกอยู่เหมือนกัน อย่าให้พื้นที่มันเปล่าประโยชน์นะครับปลูกข้าวไว้กินไว้ขายนะครับเนี่ย ได้หลายทางดูแลสวนยางให้เขาด้วยได้เงิน ได้ข้าว ได้กินนะครับ สุดยอดสุดยอด พื้นที่ตรงนี้นะอำเภอสิเกานะครับนาเมืองเพชรมาถ่ายทำวันนี้นะครับ วันนี้มาตามรถเกี่ยว โอ้ยยาว หลายสิบไร่ครับตรงนี้ครับ ข้าวสวยนะครับข้าวสวย ยางปีสองปีสามปีก็ยัง ทำข้าวปลูกข้าวได้อีกนะครับ ใช้พื้นที่มีประโยชน์ที่มากที่สุด เออคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ายังเดินอีกไกลนะครับ เออเบตแบตเตอรี่หมดพอดี